ครับก็อยู่ในข้อที่ 5 นะครับสำหรับเรื่อง TRUSS ก็ ในส่วนของข้อนี้นะครับ ก็จะเริ่มพิจารณาที่จุด A นะครับ มีชิ้นส่วน 2 ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับ เป็น FAB และ FAD นะครับ มีแรง 600 กระทำอยู่ที่จุด A นะครับ มุมภายในก็คือ 45 องศานะครับ เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ เท่ากันทุกมุมนะครับ ก็จะเลือกพิจารณาที่จุด A ก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปที่จุด A นะครับ FAB ครับ FAD นะครับ กำหนดให้เป็นทิศทางพุ่งออกนะครับ ก็ ใช้ ซิกมา Fy นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ชี้ขึ้นนะครับเป็นบวก จะได้ FAD นะครับ FAD ทิศทางพุ่งลงนะครับ เป็นลบนะครับ แล้วก็แตกแรงเข้าแกนนะครับ ก็คือ sin 45 นะครับ ลบกับ 600 นะครับ 600 นะครับ ก็ แก้สมการออกมานะครับ จะได้เท่ากับ 800 นะครับ 49 เป็น compression นะครับ FAD นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นใช้เป็นซิกมา Fx นะครับ ทิศทางไปทางด้านขวามือนะครับ เป็นบวก ก็ เขียนสมการออกมานะครับ 0นะครับ FAB นะครับ FAB นะครับพุ่งออกนะครับไปทางขวามือ เป็นบวกครับ ลบกับ FAD นะครับ ก็คือ 849 นะครับ แตกแรงนะครับในแกนก็คือ cos 45 นะครับ ก็จะได้ FAB นะครับ เท่ากับ 600 นะครับ 600 ปอนด์นะครับ เป็น tension นะครับ F A B นะครับ ก็ต่อมานะครับสำหรับจุด A ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะพิจารณาที่จุด B นะครับ ก็ B นะครับ จะมี 3 ชิ้นส่วนนะครับ ก็คือ FBC FBD นะครับ ที่เรายังไม่ทราบค่า ส่วนชิ้นส่วน FAB นะครับ เราทราบค่ามาแล้ว ซึ่งก็คือ 600 ปอนด์นะครับ และมีแรง 400 ปอนด์นะครับ กระทำอยู่ ครับก็ใช้ซิกมา Fy นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ทิศทางพุ่งขึ้นนะครับ เป็นบวก เขียนสมการออกมาได้เป็นลบนะครับ FBD นะครับ FBD มีทิศทางพุ่งลงนะครับ F นะครับ BD ลบกับ 400 ปอนด์นะครับ ที่กระทำลงมาที่จุด B ดังนั้น FBD นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 400 นะครับ ลบ 400 เป็น compression นะครับ FBD นะครับ เป็น compression ต่อมานะครับจะใช้ sigma fx นะครับ พุ่งไปทางขวามือนะครับ เป็นบวก ก็จะเป็น ชิ้นส่วนนี้เราทราบค่าแล้วนะครับ จะเป็น FBC นะครับ พุ่งไปทางขวามือเป็นบวกนะครับ ลบกับ 600 นะครับ FBC นะครับ จะเท่ากับนะครับ 600 นะครับ แรงเป็น tension นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับจุด B ต่อมาครับ จุดสุดท้ายเป็นจุด D นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนที่เรายังไม่ทราบค่านะครับ ก็คือ FDC นะครับ และ FDE นะครับ เขียนกำกับไว้ก่อนนะครับว่าเป็นจุด D ก็ ชิ้นส่วนที่เราทราบค่าแล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วน FBD นะครับ แล้วก็ FAD นะครับ ก็ใช้ sigma Fy นะครับ มีทิศทางพุ่งขึ้นเป็นบวกนะครับกำหนดให้ทิศทางพุ่งขึ้นเป็นบวก เขียนสมการออกมาได้เป็น FDE นะครับ แตกแรงนะครับ ก็จะเป็น FDC นะครับ บวก FDC นะครับ แตกแรงเข้าไปในแกน y นะครับ เป็น sin 45 นะครับ ลบกับ 400 นะครับ ลบ 849 นะครับ ไซน์ 45 ครับ องศา 400 นะครับ ก็คือชิ้นส่วนนี้นะครับ หรือเป็นลบ ก็ 849 นะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับ แล้วก็แตกแรงเข้าไป ก็เป็นไซน์ 45 นะครับคำตอบของข้อนี้นะครับ หาคำตอบออกมาได้ 1,000 นะครับ 414 ปอนด์นะครับ เป็น tension นะครับ FDC นะครับ ต่อมาใช้เป็น sigma Fx นะครับ ทิศทางมุ่งไปทางขวาเป็นบวกนะครับ เขียนสมการออกมาได้เป็น FDE นะครับ FDE เป็นบวกนะครับ แล้วก็บวกกับ 849 นะครับ cos 45 และเราทราบค่าของชิ้นส่วน FDC แล้วนะครับ ก็คือ 1,414 นะครับ แตกแรงเข้าแกนนะครับ ก็จะได้เท่ากับ บวกนะครับ 1,414 cos 45 นะครับ จะได้เท่ากับ 1,600 นะครับ ได้สมการออกมา เป็น compression นะครับ FDE โอเคครับ FDE นะครับ เป็น compression โอเคครับ ครับก็สำหรับข้อ 5 เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ